วีอาร์ดี ดูดวงปี 2568 ชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ ในปี 2568 นี้ ดาวใหญ่ทั้ง 3 ดวง คือ ดาวราหู ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ จะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายราศีกันในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 ส่งผลทำให้ดวงชะตาโลกและดวงชะตาประเทศไทย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณในปี 2568 บ้าง เชิญมาติดตามรับฟังกันได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังดวงปี 2568 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงด้วยนะคะ วีอาร์ดี ดูดวง ทำนายดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษในปี 2568 ด้วยอิทธิพลของดาวราหู ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงโคจรย้ายราศีครั้งใหญ่ จะส่งผลกระทบกับดวงชะตาคนลัคนาราศีเมษดังนี้ ในด้านการงานในช่วงต้นปี คนลัคนาราศีเมษยังคงได้รับความสำเร็จมีโชคลาภและประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานต่อเนื่องมาจากปีก่อนโดยเฉพาะในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จการต่างประเทศหรือการได้รับโชคลาภหรือโอกาสแบบลับๆไม่เปิดเผย สำหรับคนทำงานประจำยังคงคาดหวังความสำเร็จในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน การได้รับรางวัล การได้รับการยกย่องชื่นชม การได้รับชื่อเสียงตลอดจนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ส่วนคนที่มีสถานะตกงานอยู่ให้เร่งรีบหางาน ยังคงมีโอกาสได้งานก่อนในช่วงกลางปี 2568 ส่วนเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ธุรกิจการงานของคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการได้รับการยอมรับในแวดวงธุรกิจ คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับจากลูกค้าหรือคนในแวดวงอุตสาหกรรมธุรกิจต่างประเทศทางไกลยังคงมีโอกาสที่ดีรออยู่ แต่คนลัคนาราศีเมษเมื่อผ่านพ้นในช่วงกลางปีไปแล้ว ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม จะเป็นช่วงที่การงานของคุณเริ่มมีโอกาสเกิดปัญหาอุปสรรค หรือปัญหาที่ไม่คาดคิดไม่ได้วางแผนเตรียมรับมือไว้ จะเป็นช่วงที่คุณมีความทุกข์ในเรื่องการงานโดยการงานของคุณที่เคยราบรื่นอยู่ ก็เกิดปัญหา มีอุปสรรคคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาการงานที่ไม่ได้วางแผนเตรียมรับมือเอาไว้ หลังจากนั้นเมื่อผ่านระยะเวลาช่วงกลางปีไปจนถึงปลายปี การงานของคุณจะกลับมาให้ผลสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่ง โดยอิทธิพลของดาวราหูและดาวเสาร์ที่อยู่ในตำแหน่งโชคลาภของคุณ จะส่งผลทำให้การงานของคุณมีโอกาสหรือมีโชคลาภบางประการอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงปลายปี ดังนั้นหากคนลัคนาราศีเมษมีแผนการที่จะทำงานใหญ่ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบรรลุผลได้ในช่วงปลายปี 2568 สำหรับการงานที่เหมาะสมหรือถูกโฉลกกับคนลัคนาราศีเมษในปี 2568 หลังจากเดือนพฤษภาคมไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีจะให้คุณในเรื่องของการที่คุณจะได้เข้าสังคมกับผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ หรือได้รับโอกาสที่ดีจากการเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ หรือการได้ติดต่อเจรจาสื่อสาร งานเอกสารงานนายหน้า งานเซลล์ งานเข้าสังคม การมีเพื่อนฝูง หรือการอยู่กับคนหมู่มากจะนำมาซึ่งความสำเร็จ และในช่วงปลายปี ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นตัวแทนนายหน้าขายบ้านที่ดินรถยนต์อสังหาริมทรัพย์ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก ในด้านการเงิน ในช่วงต้นปีคุณยังมีโอกาสที่จะสูญเสียโชคลาภ ถูกหลอกถูกโกง เสียเงินจากการลงทุนแล้วไม่ได้คืน ถูกหลอกลวงจากอาชญากรออนไลน์ หรืออาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนเตรียมการไว้ มีเหตุขาดทุนจากการลงทุน หรือเจอมิจฉาชีพทางการเงิน ส่วนชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่จะมีโชคลาภ คุณก็จะได้รับโชคลาภในลักษณะที่เป็นไปในทางลับ คือไม่สามารถบอกกล่าวใครได้ว่าได้รับโอกาสหรือเงินทองมาจากใครหรือจากเหตุการณ์อะไร อาจเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีรายได้จากธุรกิจสีเทา หรือคนลัคนาราศีเมษอาจได้รับโอกาสทางการเงิน โชคลาภ การสนับสนุนแบบลับๆไม่เปิดเผย ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีรายจ่ายที่ไม่ได้เตรียมวางแผนเอาไว้มาก่อน โดยคุณจะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนมาก และก็จะมีเงินหมุนเวียนออกไปมากเช่นเดียวกัน ส่วนในช่วงกลางปีดวงชะตาด้านการเงินของคุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเป็นตัวแทนนายหน้า หรือการเดินทางระยะใกล้ๆจะนำพามาซึ่งโอกาสในเรื่องของการสร้างเงิน เพื่อนหรือญาติของคุณจะแนะนำโอกาสในการสร้างรายได้ แต่ในขณะเดียวกันคนลัคนาราศีเมษก็ต้องระวังเรื่องของการสูญเสียเงินทอง ไปกับการเข้าสังคม การถูกเพื่อนหรือญาติยืมเงินได้เช่นเดียวกัน ส่วนในช่วงปลายปีคนลัคนาราศีเมษจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานและการเงินที่มีความสัมพันธ์กัน โดยคุณมีโอกาสได้รับเงินทองหรือโชคใหญ่ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านรถยนต์ที่ดิน หรือการได้รับการเป็นตัวแทนนายหน้าในเรื่องของการขายอสังหาริมทรัพย์ และประสบความสำเร็จกับผลงานชิ้นใหญ่ สำหรับสิ่งที่ต้องเตือนคือในช่วงกลางปี 2568 ดาวตัวแทนในเรื่องการงานของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนัก ส่งผลทำให้เกิดความทุกข์ใจในเรื่องการงาน และอาจส่งผลกระทบไปในเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ การเงิน หรือชีวิตส่วนตัว อย่างไรก็ตามเมื่อผ่านพ้นในช่วงกลางปีไปจนถึงปลายปีแล้ว ทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่สภาวะที่ดีขึ้น สำหรับดวงชะตาในกรอบภาพใหญ่คนลัคนาราศีเมษไปจนถึงปี 2572 คนลัคนาราศีเมษยังคงต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของการเงิน การทำมาหาได้ โดยคุณยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นค้นพบอาชีพเสริม หรือเริ่มต้นสร้างแหล่งอาชีพใหม่ๆให้กับชีวิต หรือบางคนทำธุรกิจ เริ่มต้นมาทำธุรกิจออนไลน์ การเป็นนายหน้า บางคนขยายธุรกิจไปในรูปแบบที่แตกต่างออกจากงานที่เคยทำมาในอดีตอย่างสิ้นเชิง ทั้งนี้ยังแนะนำว่าคนลัคนาราศีเมษยังคงมีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม หากคุณยังไม่คิดที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำมาหาได้ ขอให้คุณเริ่มคิดลงมือที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการหาเงิน หรือการเปลี่ยนแปลงอาชีพ หรือเริ่มต้นทำธุรกิจเสริม หากใครยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง ระวังที่จะต้องถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงด้วยสิ่งแวดล้อม โดยสรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในปี 2568 นี้ ดาวใหญ่ทั้งหลายยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีกับดวงชะตา แม้ว่าจะมีช่วงจังหวะเวลาหนึ่งในช่วงกลางปีที่ชีวิตของคุณจะสะดุดติดขัดอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วในช่วงปลายปีดวงชะตาของคุณก็จะกลับมาลงเอยได้ด้วยดีในทางบวกมากกว่าทางลบ